ขอต้อนรับเข้าสู่ สสค.แพร่ News
รายงานการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผมนายณภัสสวัสดิ์มูล
ดิฉันนางสาวพิมพ์เสมอใจสุขสวัสดิ์ ในสัปดาห์นี้เรามีข่าวสารมากมายมานำเสนอ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข่าวสารอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง นางน้ำทิพย์อภิชัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการ ผู้ว่าพาเข้าวัดประชารัฐร่วมใจใฝ่รักษาศีลห้า ณ วัดเมธังคาราวาส และมีการร่วมทำบุญตักบาตร รับฟังคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาโดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นผู้นำในกิจกรรมดังกล่าว ประเด็นที่สอง สสค.แพร่ ช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินค่าจ้างค่าล่วงเวลาในการทำงานและวันหยุด ตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางน้ำทิพย์อภิชัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดแพร่ครั้งที่สอง เพื่อพิจารณาการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ การจัดการผังเมือง การขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษล้านนาตะวันออก การเสนอขอรับการจัดสรรวัคซีนให้สำหรับผู้ประกอบการภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดแพร่
วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ได้จัดโครงการขับเคลื่อน แรงงานนอกระบบเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพิธีมอบรางวัลบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมี นายวิเชียรอนุศาสนนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานมอบรางวัลและบรรยายพิเศษ นอกจากนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้บรรยายเรื่องทิศทางการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ โดยนางน้ำทิพย์อภิชัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ณ บริษัทไร่ทอฝันจังหวัดแพร่ โดยมีเจ้าหน้าที่และแรงงานนอกระบบเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คน
วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้ หกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ และให้คำแนะนำลูกจ้างหญิงในสถานประกอบกิจการ ให้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดให้ลูกจ้างหญิงมีครรภ์ทำงานที่บ้าน หรือมอบหมายงานที่ลดความเสี่ยงในการสัมผัส หรือเจอผู้คนจำนวนมาก โดยได้จัดให้ลูกจ้างหญิงมีครรภ์หยุดงานในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยไม่ถือเป็นวันหยุดวันลา และให้นับอายุงานต่อเนื่อง จำนวน สอง แห่งคือ บริษัทจำกัดมหาชนไทยเอเชียไรซ์โปรดักต์ มีลูกจ้างหญิงทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ไม่พบลูกจ้างหญิงมีครรภ์ เนื่องด้วยทางสถานประกอบการมีการฉีดวัคซีนให้กับลูกจ้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน และบริษัทจำกัดมหาชน สยามโกลบอลเฮาส์สาขาแพร่ มีลูกจ้างหญิงทั้งหมด ห้าสิบสี่ คน พบลูกจ้างหญิงมีครรภ์ สาม คน วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการ และให้คำแนะนำลูกจ้างหญิงในสถานประกอบกิจการ ให้ปฏิบัติตามประกาศของนโยบาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มอีกจำนวน สาม แห่ง คือ บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ สาขาแพร่ มีลูกจ้างหญิงทั้งหมด สี่สิบเก้า คน ลูกจ้างหญิงตั้งครรภ์ หนึ่ง คน บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่น ซิสเทม สาขาแพร่ มีลูกจ้างหญิงทั้งหมด สามสิบสาม คน และลูกจ้างหญิงตั้งครรภ์ สอง คน บริษัทสยามแมคโครสาขาแพร่ มีลูกจ้างหญิงทั้งหมด ห้าสิบห้า คน พบลูกจ้างหญิงตั้งครรภ์ สอง คน นี้ สสค.แพร่นิวส์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
พบกับข้อมูลข่าวสารจากพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
และสามารถติดตามพวกเราทั้งสองคนได้ใน Facebook Fanpage สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ